ถ้าพูดถึงข้าวมันไก่ประตูน้ำของแท้ก็ร้านเราดีกว่า <laughs> เป็นทายาทรุ่นที่ 3 ร้านโกอ่างข้าวมันไก่ประตูน้ำครับ ปัจจุบันเปิดมาแล้ว 57 ปี ข้าวมันไก่เนี่ยมันเป็นอาหารที่ไม่ได้ใช้เวลานานมากในการทานที่ลูกค้าทานก็สะดวกนะครับ เน้นทานแบบว่าง่ายๆ ฉะนั้น 11 โมงถึงบ่าย2เนี่ยคนเยอะ ก็พอปิดร้านทำความสะอาดเปลี่ยนกะ เปิดมาตอนเย็น 5 โมงก็จะเยอะเลยจนถึงประมาณสัก 2 ทุ่มครับผม ช่วงทานข้าวช่วงเที่ยงกับช่วงเย็น สูตรข้าวมันไก่ที่ร้านเราครับเราไม่เน้นกรรมวิธีที่มันซับซ้อนมาก เราเน้นที่ว่าคุณภาพของวัตถุดิบที่เราเลือกมาใช้นะครับ วิธีทำเนี่ยมันก็ที่ผมบอกไปก็คือว่ามันเป็นอะไรที่ส่งต่อมารุ่นต่อรุ่น อย่างไก่อย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อน มันต้องใส่ใจรายละเอียดนิดนึงก็คือเรื่องของอุณหภูมิน้ำการคัดไก่มาว่าเราต้มเนี่ยใช้เวลาเท่าไหร่ให้ไก่มันสุกพอดี ไม่เปื่อยไปไม่ดิบไปนะครับต้องหาจุดพอดีให้เจอ ข้าวเราก็ยังใช้วิธีหุงแบบดั้งเดิมอะครับใช้ไม้พายแล้วก็ใช้แบบเป็นหม้อใช้มือคนเอานะครับเราไม่ได้ใช้หม้อไฟฟ้าหุงเพราะว่าเราคิดว่าแต่เดิมเนี่ยเรารู้สึกว่าเราทำวิธีนี้มาตั้งแต่สมัยมันเป็นเตาถ่าน มันก็หมดยุคเตาถ่านไปแล้วก็เป็นเตาแก๊สแต่ว่าเราก็คิดว่าวิธีการทำตรงนี้มันได้เห็นเม็ดข้าวในขณะที่เราทำเราก็ประเมินได้ว่าโอเค มันต้องเป็นยังไงบ้างข้าววันนี้เป็นยังไงข้าวฤดูนี้เป็นยังไงนะครับก็ที่ร้านก็พยายามเน้นรสชาติที่มันพอดีเปรี้ยวหวานเค็มนะครับแล้วก็พริกขิงเนี่ยเราไม่ได้ปั่นรวมไปในน้ำจิ้มนะครับเราหั่นซอยเพื่อที่ว่าเวลาลูกค้าทานเข้าไปเนี่ยมันจะได้มีได้เคี้ยวโดนพริกโดนขิงก็จะเป็นรสชาติจัดขึ้นมาหน่อยนะครับหัวใจก็คือว่ามันต้องทานร่วมกับข้าวมันไก่มันเป็นรสชาติข้าวมันไก่ที่สมบูรณ์ที่สุดลูกค้าที่มาทานไงครับเราก็จะให้น้ำซุปกระดูกไก่มาคู่กับข้าวมันไก่อยู่แล้ว แต่ว่าเราก็จะมีน้ำซุปเป็นโถตุ๋นดั้งเดิมนะครับก็จะมีมะระตุ๋นซี่โครงหมูมีเป็ดตุ๋นเห็ดหอมแล้วก็มีขาไก่ตุ๋นเนี่ยครับผมก็เป็นสูตรที่มีมาคู่ร้านมาตั้งแต่เปิดร้านใหม่ๆ40-50 ปีแล้วสำหรับลูกค้าที่ยังไม่เคยมานะครับแวะมาทานข้าวติชมกันได้นะครับผมส่วนลูกค้าที่เคยมาแล้วก็เชิญกลับมาทานอีกครั้งครับทางร้านยินดีต้อนรับครับผม